ลองบีบดูนะครับ วันนี้ช่องมาดูไฟพามาส่งที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ พี่เขาก็สั่งเป็นรุ่นสองนิ้วสองแรงสามแผงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปั๊มสองนิ้วสองแรงแล้วก็แผงเป็นแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ครับทั้งหมดสามแผงเป็นโมโนของ longi เลยแล้วก็รุ่นนี้สามารถผลิตไฟได้สองด้านเป็นรุ่นใหม่ของ longi เลยครับ Himo เจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็การใช้งานง่ายเหมือนเดิมครับกดตัวนี้ออกมาปุ๊บเบรกเกอร์แค่ตัวเดียวนะครับถ้าจะใช้ก็สับขึ้นถ้าจะปิดก็สับลง นอกจากนั้นเรายังมีรับการให้ทุกส่วนเลยครับปั๊มครับหรือว่ากล่อง control นี้รับการให้หนึ่งปีเต็มเลยแล้วก็โครงสร้างรถเข็นหรือว่า ล้อนะครับที่เป็นเกี่ยวกับโครงสร้างอันนี้รับการให้สองปีนะครับแล้วก็เราใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์หรือว่าเหล็กกันสนิมอ่าแล้วก็เป็นล้อใหม่ยางใหม่ครับล้อเท่ากับรถมอไซค์เลยครับถ้าเราเกิดใช้ไปนานๆครับยางอ่อนหรือว่าลมน้อยนะฮะหรือว่ายางรั่วเราสามารถดูแลหรือว่าปะกับร้านข้างบ้านได้เลยนะโช้คตัวนี้ก็ทำได้สองหน้าที่เลยครับทั้งช่วยยกแล้วก็ช่วยเก็บแผง นะ พร้อมกับด้วยปั๊มของ แฮนดูโร่ นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นสองนิ้วสองแรงนะฮะ พี่เขาเน้นส่งไกลแล้วก็เน้นใช้งานง่ายครับก็เลยเลือกเป็นท่อสองนิ้วก็จะใช้งานได้ง่ายมากขึ้นตัวนี้พี่เขาก็จะดูดน้ำออกนะฮะ <laughs> ที่นี่ดูดน้ำออกครับว่าที่นี่น้ำดีมากครับพี่เขาเลยต้องการเอามาดูดน้ำออกก็ดูจากใน สระตรงนี้ครับแล้วก็ส่งไปทางหน้าบ้านตรงนู้นนะฮะ ระยะทางประมาณห้าสิบเมตรนะครับ นี่เลยอ่าเดี๋ยวพาไปดูที่ปลายน้ำกันครับตอนนี้ แดดไม่มีเลยครับเมฆครึ้มมาก ท่อนี้คือแข็งเป๊กเลยครับนี่เลยแล้วก็ส่งไกลไปหน้าบ้านนู้นครับจากตัวรถเข็นไปถึงหน้าบ้านประมาณห้าสิบเมตรนะครับ <laughs> โอ้โห ปล่อยน้ำแรงๆแบบนี้เลยนะครับ หอยโข่งของเขาก็คือจะแรงดันดีนะครับอันนี้คือข้อดีของเขาเลยสามารถส่งน้ำได้ไกลขึ้นนะครับ อันนี้ก็ห้าสิบเมตรอ่า นี่ ลองบีบดูนะครับ โอ้โห น้ำแรงๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็มาส่งที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นน่าอยู่ครับ ลองดูบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยครับ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับแล้วก็พี่เขาทำเป็นเล้าไก่ด้วย อันนี้ก็เป็น ข้าราชการท่านหนึ่งครับที่เกษียณมาแล้ว รถเข็นของเราครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอาจจะย้ายไปสูบอีกที่หนึ่งอ่าอันนี้คือข้อดีของรถเข็นเลย รถเข็นหนึ่งคันสามารถสูบได้หลายที่ครับสามารถเคลื่อนที่ได้นะฮะอันนี้คือข้อดีจุดขายของ รถเข็นเลย ถ้าใครมีแหล่งน้ำต้องการสูบหลายที่ครับ ก็แนะนำเป็นรถเข็นอ่าก็จะสะดวกแล้วก็ช่วยลดต้นทุนของเราได้ เอ่อจากที่เราต้องติดตั้งสองที่สามที่ก็เหลือแค่รถเข็นคันเดียว พอสูบจุดนี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถย้ายไปสูบอีกที่หนึ่งได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ